เอาเร็วไปคล่อมกลวยเร็ว พีชเด็กเด็กเล่นสีเหลืองก่อน เอาพี่คล่อมกลวยมา คล่อมกลวยมา เออเก่งเก่งเก่ง <laughs> หนูไม่เก็บกลวย ดีแล้วเก็บให้เป็นเส้นตรงนั่นแหละ
อีกประมาณ10 นาทีนะคะจะมีการ ที่ รับผิดชอบในเรื่อง ที่บ่าย 2 โมงครึ่งด้วยนะคะ
เก็บด้วยเก็บด้วย ว้าวกลวยไม่ล้มเลยนะเนี่ย เก่งแล้วอะ